ครับ มาเลี้ยงไก่ไข่กัน อนุบาลไก่ไข่ ด้วยหนอน แมลงวันลาย นะฮะ ก็คือมีหนอน หนอนก็มีโปรตีนเยอะอยู่แล้วแต่เราจะเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งคือ ลำอ่อน ครับ โรยลงไป เพื่อเขาให้เขาได้กินโปรตีนเยอะๆครับ โปรตีนก็แน่นอนก็เยอะอยู่แล้ว แต่เราก็อยากให้มันเยอะขึ้นไปอีก เราก็ ใส่สำหรับผมก็จะใช้ลำอ่อน ครับที่ได้มาจากบ้าน อืม ครับ โรยลงไป ยังไม่เยอะเนาะเราก็ทำไปเรียนรู้ไปสำหรับผมเอง มั่วไปตามสไตล์ ครับ แล้วก็อีก เราก็จะมาให้หน่อย ครับ ไก่เล็ก เพราะมันจะรอกินอยู่แล้ว มันก็จะมีไก่ตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยแข็งแรงมาตั้งแต่เกิด ส่วนตัวอื่นก็แข็งแรงปกติ กิน ส่วนไก่ตัวเล็กก็จะเป็นไข่ของไก่ของตัวเองครับสามตัว มาอนุบาลกับรุ่นพี่ที่เป็นไก่ที่ซื้อมาครับ กินดีครับ เขายังกลัวผมเพราะผมเปิด ข้อเขาถ่าย กินดีครับ นะฮะตัวนั้นนะครับตัวนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรง ครับแต่เขาก็ มากินเขาจะลุกไม่ได้ครับ เป็นตั้งแต่เกิดละคือเขาจะ เหมือน balance ตัวเองไม่ได้ครับ ยืนได้น้อยนิดเดียวก็ล้มยืนนิดเดียวก็ล้มฮะ แต่เขาก็แข็งแรงของเขา ผมก็ปล่อย ก็ให้อาหารปกติให้เขาเผื่อเขาจะได้เดินได้สักวันหนึ่งครับ ครับผม ฝากกดสำหรับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับถ้าใคร เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยฮะผม Monchai Style ขอบคุณครับ